ข้อ 26 นายบุญมองเห็นไม่ค่อยชัดในตอนกลางคืน นักเรียนควรแนะนำให้นายบุญรับประทานอะไร จึงจะช่วยให้ตาของนายบุญมองเห็นดีขึ้น ข้อ 1 ผักบุ้งผักคะน้า ข้อ 2 อาหารทะเลโดยเฉพาะกุ้ง ข้อ 3 เนื้อสัตว์ทุกชนิด ข้อ 4 ส้มมะขามป้อม เขาให้ keyword มาชัดมากเลยถูกไหมข้อนี้คือ มองเห็นไม่ค่อยชัด และในตอนกลางคืนถูกไหม เอ๊ะโรคเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยโรคที่มองเห็นไม่ค่อยชัดในตอนกลางคืน โรคนี้เป็นโรคที่ ขาดวิตามินอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะ โรคที่เราไม่มองไม่เห็นในตอนกลางคืนเนี่ยหรือโรคตาฝ้าตาฟางเนี่ยเขาเกิดจากการขาดวิตามินอะไรนะขาดวิต A B C D A ก่อนจะกลับมาดูนี้พี่ให้น้องท่องนิดนึง มีใครเคยได้ยินบ้างว่าเขาท่องไงนะ เวลาท่องว่าวิตามินอะไรสำคัญกับอะไรและเกิดโรคอะไรบ้าง ใครท่อง A ตา ชา B น้องหลายคนคุ้นแล้วถูกไหม ท่องไปพร้อมกันเลย A ตา ชา B C ฟัน หมัน E D กระดูก K เลือด ถูกไหม อันนี้คือวิธีการคร่าวๆของการท่องจำวิตามินนะที่น้องควรจะรู้ ทีนี้เพิ่มอีกนิดนึง วิตามินที่ละลายในน้ำได้แก่ B กับ C แต่ถ้าวิตามินที่ละลายในไขมันล่ะ A D E K วิตามินละลายไขมันอีกทีนึง A D E K โอเคแล้วนะ น้องทุกคนจำได้แล้วนะ ทีนี้เมื่อเขาบอกว่าคนเนี้ยมองเห็นไม่ค่อยชัดในเวลากลางคืนแสดงว่าขาดวิตามิน A แน่ๆเลย เราก็ต้องดูว่าใน4ข้อนี้ของช้อยอ่ะมีข้อไหนบ้างล่ะที่มีวิตามิน A สูง ข้อ 1 ผักบุ้งผักคะน้าใช่เลยถูกเปล่าผักบุ้งผักคะน้านี่แหละเป็นผักที่เขา recommend มาว่า เป็นผักที่มีวิตามิน A สูงเหมาะสำหรับกินบำรุงสายตาถูกไหมคะ ส่วนอาหารทะเลล่ะอาหารทะเลนี่ไม่เกี่ยวถูกไหมเนื้อสัตว์ก็มีวิตามิน A แต่ว่าถามว่ามีเยอะไหมก็คือมีไม่เยอะ เราสามารถพบวิตามิน A เยอะกว่าในผักบุ้งผักคะน้ามากกว่านะส่วนข้อ C ส้มมะขามป้อม พวกนี้ถ้าน้องสังเกตพบว่ามันเป็นผลไม้ รสเปรี้ยวถูกปะ ซึ่งผลไม้รสเปรี้ยวพวกนี้พี่ถามว่าเราจะได้วิตามินอะไรนะวิตามิน C นั่นเองถูกปะเพราะฉะนั้นในข้อ 1 2 3 4 เนี่ย ข้อที่ให้วิตามิน A เยอะที่สุดก็คือข้อ 1 คือผักบุ้งผักคะน้าส่วนข้ออื่นๆไม่ใช่วิตามิน A นะแล้วถ้าเด่นๆก็เป็นข้อ 4 อย่างเงี้ยเป็นวิตามิน C สรุปอีกทีนึง ข้อนี้เขาคิด 2 ต่อคือ 1 รู้ว่ามองไม่ค่อยชัดในตอนกลางคืน เราต้องรู้ว่าขาดวิตามินอะไร แล้วเราพอเรารู้แล้วว่าขาดวิตามิน A เราก็ต้องมารู้ให้ได้ว่าวิตามิน A เราพบที่ไหน ซึ่งเราพบในผักบุ้งผักคะน้า แล้วก็เป็นพวกน้ำมันตับปลานมเนยไข่แดงผลไม้สีเหลืองอะไรพวกเนี้ย พวกแคโรทีนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพบได้นะใช้ข้อนี้ตอบข้อ 1 นะคะ